น้องๆทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีหรือว่าคนที่กำลังสิเดินทางเข้ามาประเทศเกาหลีเนาะจ้ะตามที่สัญญากันไว้เนาะว่าพี่แก้วสิมาสอนวิธีใช้ อ่าแอปรถไฟเนาะจ้ะเพราะว่าการที่เฮาอาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีนี่แอปรถไฟนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเดินทางไปหันมานี่เนาะจ้ะเพราะว่าคนส่วนมากเขาก็ อ่าอาศัยวิธีเดินทางด้วยรถไฟมันจะสะดวกสบายเนาะจ้ะ ก่อนอื่นเลยเฮาให้ไปโหลดเนาะจ้ะให้ไปโหลดแอปรถไฟมาเนาะของประเทศเกาหลีเข้าไป Play Store หรือว่า App Store เลยเนาะจ้ะพิมพ์คำว่า Subway เข้าไป เราเฮาก็สิได้เห็นแอปหน้าตานี่เลยเนาะจ้ะกดติดตั้งดาวน์โหลดเลย พอเวลาเฮาเปิดเข้าไปเนาะ ตรงนี้กากบาทออกเลยเนาะจ้ะ นี่มันสิเป็นเห็นแบบ เส้นสีนุ่นสีนี่ระโยงระย่างเต็มไปหมดเลยเนาะจ้ะเห็นแล้วแบบตาลายเลยล่ะคันคนคันคนบ่ฮู้จักใส่บ่เป็นเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่แก้วสิมาแบบว่า สมมุติเนาะสมมุติว่าสิเดินทางไปที่ไหนสักแห่งเนาะ สิพาเดินทางไป ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแหละในเนี่ย สิขึ้นรถสายใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า สมมุติว่าพี่แก้วสิขึ้นรถสายสีรถไฟสายสีเขียวกันแล้วกันเนาะ รถไฟสายสีเขียวเริ่มต้นอยู่มุนซันเนาะจ้ะ เป็นรถไฟสายของบ้านพี่เอง <laughs> เริ่มต้นที่มุนซันสมมติพี่พี่แก้วอยู่อ่ามุนซันเขตมุนซันกันแล้วกันเนาะ เขตมุนซันเนี่ย คันพี่แก้วสิเดินทางไป ไปโซน เนาะ คันพี่แก้วสิเดินทางไปโซนกะ มันสิมีบ้านพี่มันสิมีรถไฟอยู่สามสาม มันมีสายเดียวแหละสีเขียวสีเดียวแต่ว่ามันสิแบ่งออกเป็น เอ่อไปสิ้นสุดอยู่สามหม่องนะเขาเรียกว่าหัวรถไฟเนาะจ้ะหัวรถไฟเนี่ยของบ้านพี่แก้วมันสิไปสิ้นสุดอยู่โซนเนี่ย ซออุนหยอกเนาะจ้ะ เส้นหนึ่งมันสิไปสิ้นสุดอยู่โซนแล้วอีกเส้นหนึ่งมันสิไปสิ้นสุดอยู่ มีสิ้นสุดอยู่ทอกโซ แล้วก็สิ้นสุดอยู่ ยงมุ่นเนาะจ้ะ มีหัวรถสามสามหัวด้วยกันเนาะที่สิเดินทางไป ถ้าพี่แก้วสิเดินทางไปโซนย้อนกลับมาหม่องเก่า พี่แก้วอยู่มุ่นสั้นสิเดินทางไปโซนพี่ก็ต้องเลือกขึ้นรถที่มัน อ่าแจ้งว่าสิรถสายที่สิเดินทางไปโซนเนาะจ้ะมันก็สิวิ่งตามเส้นสีเขียวมาเลย ผ่านอีหยังแหน่ผ่าน พาจู ผ่านว่อนล่ง กึมชน มากึมลึง อุนจองมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ มาเรื่อยๆจนว่ามาฮอด ตรงตรงเนี้ยมันสิมีทางแยกตรงคาจัว คาจัวมันสิมีทางแยกเนาะจ้ะคันเฮานั่งรถ อ่าบ่แม่นสายโซนเนี่ยมันจะไปอีกทางหนึ่งมันสิไปฮงแดอิบกูเนาะจ้ะแต่คันเฮานั่งรถสายโซนนี่มันจะมาชินชน อันนี้เอาออก มันจะมาชินชน นี่เราก็มาสิมาโซนเลยเนาะจ้ะ มือไปกดถึงอีหยังขึ้นมาเลย ก็สิมาฮอดโซนหยอก ก็คือสุดสายพอดีเนาะจ้ะแต่ถ้าว่าคันเฮาสิไป สมมุติว่าเฮาสิไปฮงแดอิบกูจั่งซี้หรือไป ไปยงซันจั่งซี้เฮาก็สามารถนั่งรถ สายที่มันไปถึงทอกโซ่ได้เนาะจ้ะเพราะว่าสายที่ไปถึงทอกโซ่กับยงมุ่นเนี่ยมันจะไปทางเดียวกันเลย แต่ว่าขั้นหนึ่งมันจะไปฮอดแค่สุด สายแค่ทอกโซ่อีกขั้นหนึ่งมันจะไปสุดสายที่ยงมุ่นแค่นั้นเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เบิ่งหัวรถดีๆมันสิมีก่อนที่เฮาสิขึ้นรถไฟนะมันสิมีป้ายบอกอยู่ ว่ารถคันนี้สิไปไสเนาะจ้ะ แล้วก็ เฮาสมมุติว่า สมมุติว่าเฮาบ่ได้ไปเส้นเขียวเส้นเดียวแต่เฮาสิไป หม้องอื่น หม้องอื่นที่บ่ได้อยู่ในเส้นสีเขียวเนาะจ้ะบ่ได้อยู่ในสายรถไฟสายสีเขียว เฮาต้องไปต่อรถอันนี้ก็สิยากนิดหน่อยเนาะจ้ะให้เบิ่งประกอบกันกับคลิปที่พี่แก้วพาเดินทาง ด้วยรถไฟเนาะจ้ะสิเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ เดี๋ยวพี่แก้วแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำบรรยายเลยเนาะจ้ะ
วิธีสังเกตเมื่อจะเปลี่ยนสายรถไฟขอตัดไปคลิปถัดไปนะคะ มันยาวไปเดี๋ยวน้องๆจะปวดหัวกันซะก่อน